างศึกจูเนียร์กันก่อนเมื่อคืนนี้นะครับบุกไปเอาชนะ ยู เอ อี ถึงบ้านสองประตูต่อ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวกีฬาภาคเที่ยงนะครับวันนี้ไปเริ่มกันที่สิทธิโชคกันหนูนะครับแล้วก็วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญก็สวมบท super sub นะครับลงมาทำคนละประตูให้ทีมชาติไทยเนี่ยแซงเอาชนะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไปสองประตูต่อหนึ่งเก็บสามแต้มแรกนะครับในศึกฟุตบอลรายการพิเศษดูไบคัพ ยู ยี่สิบสามครับ ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์พิเศษนะครับรายการดูไบคัพ ยู ยี่สิบสาม ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับชุดเตรียมสู้ศึกซีเกม สองพันสิบเจ็ด ลงสนามประเดิมสนามนะครับพบกับเจ้าภาพสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีก็เตะกันที่โปลิสสเตเดียมนะครับ เริ่มครึ่งแรกเนี่ยทั้งสองทีมนะครับก็พยายามเปิดเกมบุกเข้าใส่กันนะครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายยังไม่เด็ดขาดนะครับ ไทยเองก็มีลุ้นหลายครั้งนะครับในขณะที่เจ้าภาพเองก็มีลุ้นอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ยิงหลุดกรอบออกไปนะครับ เกมนี้เนี่ยโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะนะครับส่งผู้เล่นลงมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับตัวหลักๆก็ลงกันครบเลยนะครับลงมาเล่นกันต่อในครึ่งหลังนะครับ เป็นเจ้าบ้านที่เริ่มทำเกมได้ดีกว่านะครับแล้วก็หลุดมาลูกนี้นะครับขึ้นนำไปก่อนในนาที เจ็ดสิบเจ็ด นะครับจากลูกยิงของคาลิดอับดุลรอฮีมนะครับ ยิงคมทีเดียวนะครับลูกนี้ แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับทีมชาติไทยก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ สองสาม ตำแหน่งนะครับก่อนที่จะมาได้ประตูตีเสมอจากสิทธิโชคกันหนูนะครับในนาที แปดสิบสอง เพิ่งจะเปลี่ยนตัวลงไปนะครับ ก่อนที่ช่วงท้ายเกมนาที แปดสิบหก นะครับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจะมาได้ซัดด้วยขวาลูกนี้นะครับ ปั่นโค้งเข้าเสาสองเข้าไปสวยงามทีเดียวนะครับก็ช่วยให้ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเนี่ยแซงเอาชนะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็เก็บสามแต้มแรกได้สำเร็จ หลังเกมนะครับโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะหัวหน้าผู้ฝึกสอนออกมาแสดงความชื่นชมลูกทีมนะครับว่าช่วยกันได้ดีจนสามารถเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายจุดที่ต้องแก้ไขครับไปฟังเสียงโค้ชโย่งกันครับ
สามคะแนนวันนี้นะครับ
เออผมว่าเราก็ทำได้ดีนะในโดยเฉพาะในช่วง ช่วงทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังครับแต่ว่าเราเรา เรายังพลาดในเกมที่เราจะจะลุก คือจังหวะที่เราจะได้ประตูเนี่ยเรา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 ยังเสีย เสียเยอะนะครับถ้าเราเก็บบอล จังหวะตรงนี้ได้แล้วก็ทำได้ดีเนี่ย มันมันมันน่าดีกว่านี้ครับ
ตอนที่โดนนำเนี่ยตอนนั้นกดดันไหมฮะ
<coughs> จริงๆเรื่องโดนนำเป็นเรื่องธรรมดาฟุตบอลเนี่ยคือมันมีสองอย่างคือ ถ้าเราไม่โดนนำเราก็นำเขา นะครับคือบอกกับเด็กแล้วว่าคือผลการแข่งขันมันจะออกมาทีหลังแต่ว่าอันดับแรกคืออยากให้เล่นเต็มที่ก่อน นะเพราะว่าถ้าเราเล่นเต็มที่เนี่ย ผลการแข่งขันจะออกมาไงเนี่ยมันต่อยอดได้แต่ว่าเมื่อไหร่เราชนะก็จริงแต่ว่าเราเล่นไม่เต็มที่เราชนะเพราะว่าดวงหรือฟลุก ว่ามันจะมีปัญหาในอนาคตครับ
ภาพรวมของของเกมนี้ครับ ให้สัก
ก็ ถือว่าทำได้ดีแต่ว่า ถ้าถามว่าเราเราชนะ ยู เอ อี เนี่ย ผมว่าแค่เป็นการเริ่มต้นซึ่งมันยังวัดอะไรไม่ได้นะแต่แต่อย่างน้อยผมว่าเราก็มาถูกทางตรงที่ว่า เราเริ่มจะทิ้งความกลัวไป นะครับถ้าเมื่อไหร่เราไม่กลัวผมว่าเรา เราสู้ก็ได้ที่สำคัญคือผมว่าลีกเราแข็งแรงขึ้นด้วยทำให้เด็กพวกนี้กล้าเล่นครับ
ครับวันนี้จากที่มองใครฟอร์มดีบ้างครับ
เอ่อผมว่าทุกคนนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันมันมันไม่มีใครเด่นหรอกเพราะว่าที่สำคัญคือทุกคนลงมาเล่นเพื่อชาตินะครับคือก้าวทุกก้าวที่วิ่งไปเนี่ยผมว่าเขาเขามีความมั่นใจและเขาทุ่มเทนะทุกคนก็ก็น่าจะดีหมดทั้งตัวสำรองทั้งคนทุกคนนะครับ
ก็สำหรับโปรแกรมนะครับของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีอีก สาม นัดที่เหลือนะครับ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับจะพบกับมาเลเซียนะครับ ยี่สิบหก มีนาคมจะเจอกับจีนนะครับแล้วก็นัดสุดท้ายนะครับ ยี่สิบแปด มีนาคมจะพบกับสิงคโปร์ สาม นัดที่เหลือเนี่ยจะเตะในเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ ช่วงนี้ไป